สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูฝนนะคะ กับกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนจะพาเด็กๆมาทำเครื่องดีดแสนสนุกนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเครื่องดีดแสนสนุกของเรานั้นทำอย่างไรนะคะ อุปกรณ์นะคะมีนิดเดียวแถมยังหาได้ใกล้ตัวของเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ หนึ่ง ไม้ไอศครีม สอง ช้อนพลาสติก สาม หนังยาง สี่ ลูกปิงปอง ห้า แก้วพลาสติกหรือแก้วกระดาษนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ให้เด็กๆนำไม้ไอศครีมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันนะคะ มาวางช้อนเรียงกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มัดด้วยหนังยางที่ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ มัดให้แน่นๆให้ติดกันนะคะ มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆหยิบไม้ไอติมอีกหนึ่งอันนะคะ มาสอดใส่ในไม้ไอติมอันที่หนึ่งและอันที่สองนะคะ จากนั้นให้เด็กๆมัดด้วยหนังยางให้แน่นนะคะ มัดแน่นๆนะคะ ไม่ให้มันหลุดออกจากกันเลยนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อแน่นแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบช้อนพลาสติกนะคะ มาวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดด้านตรงปลายนะคะ ให้แน่นๆ ไม่ให้มันหลุดเลยนะคะ ทีนี้ก็เสร็จและพร้อมที่จะเล่นแล้วค่ะ ค่ะ ครูฝนนะคะลอง นำไม้ไอติมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ลองทำไม้ไอติมที่ใช้ไม้ไอติมเจ็ดอันนะคะ ลองมาทำลองมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าระหว่างไม้ไอติมห้าอันและเจ็ดอันนะคะ ว่าอันไหนจะดีดลูกปิงปองได้ไกลกว่ากันนะคะ เราก็ทำในวิธีเดิมเลยนะคะนำไม้ไอติมมาสอดใน อันที่หนึ่งและอันที่สองนะคะ แล้วก็มัดอีกด้านให้แน่นๆนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปทดลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก อันที่ใช้ไม้ไอติมเจ็ดอันนะคะ เดี๋ยวคุณครูฝนจะทดลองกดช้อนลงไปนะคะ แล้วปล่อยลูกปิงปอง เราจะดูนะคะว่าลูกปิงปองจะกระเด็นไปถึงไหน เห็นไหมคะ กระเด็นขึ้นสูงเลย อันต่อมา อันที่มีไม้ห้าอันนะคะ ลูกปิงปองมันจะต่ำนะคะ เด็กอยากรู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมกันเลยค่ะ
เวลาที่เราออกแรงกดไปที่ช้อน ถ้าเรากดช้อนลงไปลึกๆ หนังยางก็จะสะสมพลังงานเอาไว้มาก พอปล่อยช้อน พลังงานที่ถูกสะสมเอาไว้จำนวนมากก็เปลี่ยนเป็นแรงดีดให้ลูกบอลไปได้ไกลเลย แต่ถ้ากดช้อนเบาๆ พลังงานที่สะสมไว้มีน้อย ทำให้แรงดีดมีน้อยตามไปด้วยค่ะ ลูกบอลก็จะไปได้แค่ใกล้ๆนี่เอง <laughs>
เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆลองทำดูกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ